อะไรวะเนี่ย delay หนึ่งนาทีหรือไงวะ โอ้โห กู delay โคตรนานอ่ะ เอ่อผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ววะเฮียผมไม่เล่น top lane ผมผมเล่น mid lane นะ น่าจะวุ่นวายอ่ะเฮียไม่เอา โชว์คาตาให้เด็กมันดู เฮ้ยผมกลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่ง หนึ่งกลางหนึ่งกลางผมจะเล่นคาตาผมจะไปเป็นคาตาแล้ว เล่นคาตาโชว์เด็กมันหน่อย เขาใช้ Conqueror กันเหรอวะเนี่ยนี่กูไปอยู่ยุคไหนมาวะ Conqueror ซีซี กระโจนวิ่งเร็วกันเวท โอเค ผมเจออะไรอ่ะนั่นไงกูว่าแล้วตอนแรกอ่ะผมจะเอากันกันกายภาพมาเออตอนแรกก็จะเอากันกายภาพมาแล้วแบบมันแนะนำให้เอากันเวทไงกูได้กันเวทแต่ผมนึกในใจนะถ้าแล้วถ้าเจอตัวกายภาพเหรอวะ ซึ่งแม่งเจอจริงๆ เฮีย delay โคตรนานเลยแล้ว Facebook เป็นที่อะไรอยู่ดีๆ delay มันขนาดนี้วะเนี่ย แซกเล่นไง มึงเล่นแซกอะมึงแค่ท่าสามไม่โดนก็โหดแล้วแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เฮียยาโอแม่งดูเฉย ยาโอแม่งดูเฉย
Round one, fight!
คือถ้าสามคาตาผมเข้าใจว่ามันเก็บแล้วมันจะ cooldown ไวคือมันมัน cooldown นานจังวะเชี่ยคือผมกาเก็บแล้วแบบเด้งกลับไปหา creep ไงแล้วมันเด้งกลับไม่ได้เลยผมก็เลยงง Gotcha, bitch. ย่า แบ๊แบ๊ย่าแบ๊แบ๊ ย่าโอ้สามวิเลยเหรอวะคือมันต้องเน้น up เหรอคนดู เชี่ยผมก็ว่าอยู่ คือมันไปเหยียบแล้วกลับเลยไม่ได้เฮียมันต้องสามวิโคตรนานอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่รู้จริงๆผมก็เลยแบบ combo แบบงงเลยเฮียทีเนี้ยเอาเอา เอาเอางงไปหมดเลยเอาทีนี้เอา กูไม่ไหววะกูไม่ไหววะ กูไม่ไหววะ เฮียเอาแม่งเฮียจัดเลย
Nope.
เออ ไม่ใช่ละก็ไม่ใช่ละ <laughs> ต้นเกมไม่ได้ไวขนาดนั้นคือต้องเน้น up ใช่ไหมล่ะมันถึงจะไวขึ้นโอเค มันต้องออกอะไรบ้างนะ ดี วาย อะ ไม่เอาไม่เล่น โอ้ ตัวแตกแล้วเฮีย ผมจะเล่นสายนี้ผมจะออกอันนี้มันบอกให้ออกนาชอแล้วก็เฮดพุ่งผมจะขึ้นตามมันทุกอย่าง
Ally has been slain.
อ๋อ ย่ากูจ้ากูจ้ากูจ้า bro
Hello there.
เฮ้ยเฮียมาไงเอาวะเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะมาแล้วกูวะยิงยาวๆ <laughs> ชิบหายแล้ว อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อ่ะ ไอ้อะอะไรอะไรไม่โดดไปนับไม่โดดไปนับตัวใครตัวมันผมเหมาะกับตัวตีโง่ๆอ่ะพี่ <laughs> ตัวเดียวโง่อย่างมาสเตอร์เยียเหรอ <laughs> เหี้ยมันจะทิ่มกูไอ้สัตว์เดี๋ยวโอ้เด็กเหี้ย มึงจะเอากับกูจริงเหรอวะฮะโอ้มึงเอาเหรอฮะเป็นนี่อะไร โอเค ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย คือถ้าอยู่ในโดงคีปอะยาสุโอะมัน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 แม่งสไลด์หนีกูแบบคิวจัดเลยวะ เอาช่วยไง โอ้ เอาเลย
Hello.
แย่เค ข้าบ้านน้องยียีข้ามัน กลับบ้านละ ผมยังหลอนคาตาที่ผมเจออยู่เลยบอกสายล้มแท้งแต่ล้วง เอ ดี ยังไม่ตายเลย <laughs> สายแบบเก่งแต่กับตัวแท้งไง เอ ดี ก็เลยตัวแบบตัวบางๆก็เลยไม่เก่งเราไม่เข้าใจหรอ เอาเอาเอา ผมผมมันโคตรเท่ผมมันโคตรโก ผมมันกินปีโป้กับปลาต้องโกอ้าวน่าเป็นไงเป็นไงแรปสดก็มาแต่ผมดูดกระโปอะไรอ่ะ <laughs> อะไรวะทำไมวนมาเรื่องนี้วะ Good job bro Good job bro อ่า ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยแม่งเอาคืนผมลั่น <laughs> มึงลั่นตีพร้อมกัน skill สองอะนะยี โทษ
Gotcha, bitch.
<laughs> กูมันโคตรเท่กูมันโคตรกูมันโคตรโก
Hello there.
เรียบร้อย เรียบร้อย ดูดอะไรนะ ดูด เออเออมันจำไม่ได้แล้วครับผมดีเลยมานานแล้วทำให้จำไม่ได้ครับมันผ่านมานานแล้วนาทีกว่าเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยผมควรเล่นตัวตีงูๆจริงๆ <laughs> งงงงเฮียยีงง อีว่าวเยอะกว่าโดนอีกนั่นแหละตัวมันเก่งอยู่แค่ skill E ถ้ามึง E ไม่โดนมันก็กระโปกอ่ะ <laughs> ถ้า E โดนก็คือโอ้สุดยอดแล้ว
An ally has been slain.
กำลังไป กำลังไป กูมันโคตรเท่กูมันโคตรโจ กูมันโคตรกระโป
Hello.
ลืม combo ต่อว่ะ เมื่อกี้อะถ้าเราแบบว่าฆ่าได้อะคือถ้าคนที่มัน main คาตาจริงๆนะมันจะต้องแบบต้องจินตนาการแล้วฆ่าได้แล้วก็ต้องขยับออกตรงนี้นะถึงจะเตรียมเตรียมอะคือเตรียมใช้ skill เลยอะพอฆ่าได้นะคือมันต้องรู้แล้วไอ้เหี้ยแต่แบบ เอ่อ ไปลุยต่อครับ เยอะเกินช็อตไหนวะนะช็อตตรงกลางมั้งเออใช่ครับมากันโคตรเยอะเลย บวกมัน บวกมันบวกมันดิโยเน่บวกมันดิอย่ารอคีมหมด เหี้ยแล้ว เหี้ยอะไรวะนะ
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวล่อตัวล่อทำเพื่อนตายไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัวใครตัวมัน <laughs> กูแม่งโคตรเท่กูแม่งโคตรโกกูแม่งดูดกระโป
Surprise, motherfucker.
กูแม่งดูดกระโปโคตรเก่งเลย เย็ดแม่เย็ดโก ตัวตัวมันตัวตัว มาดิมาดิมาดิ กูเป็นโคตรเท่กูเป็นโคตรโก๋กูด่าได้ไหมเนี่ย อ๋อเฮียป่ามาช้าเฮียป่ากระโปงป่า มาช้า กระโปงอ่ะกระโปงกระโปงว่ะ กระโปงว่ะเหนื่อย แบก ทีมนี้จังครับ <laughs> ได้นะ หยอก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  <laughs> โอ้ย ไม่นะ
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
อ่า ทำไมคาตาตัวมันแรงจังวะขนาดกูเล่นแบบงูงูปลาปลากูยังขนาดนี้อ่ะไอ้ถ้าถ้าผมเกิดนี่ไม่ต้องพูดพูดโอ้โหถ้าไม่ถ้าผมเล่นเป็นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเอาจริง อะไรอ่ะดูดูครับตา <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะแม่งขึ้นเมใจด้วยโอ้ยเหี้ยห้ามตีนสัสๆเพชรเทคพุ่งมันมีไว้ทำไมวะผมมันใช้ได้เหรอวะ งงเลยงงเลยช็อตนี้ โอ้ตีธรรมดาก็ไหวนี่หว่า อ่ะมัน กูแม่งโคตรเท่กูแม่งโคตรโกกูแม่งโคตรกระโป เดี๋ยวผมแล้ว เย้ มัน สวย สวยงามสวยงาม เหี้ยคาตามันเอาจังวะ อยากลองปะล่ะ เฮ้ยเอาดิเอาดิ ขอก่อนหน่อย โอ้ตรงไหนวะ เฮ้ยเหี้ยมองไม่เห็นเลยวะ ผมมองไม่เห็นนะคนดู อ๋องง ของจริงว่ะนี่มันเมนคาตาชัดๆนี่มันเมนคาตานี่หว่า อะไรย่ออะไรย่อ โชว์ดิสัตว์โชว์ดิเอาดิโยเนะเอาดิโบวันโบวันโบวันโยเนะเอาดิโยเนะเอาดิเอาดิโยเนะไง นี่ไม่เอาก็ได้วะ กูไปแล้วนะ พุ่งไปตีตอนมันหนีกด E ตามง่ายกว่าพุ่งไปตอนมันหนีแล้วกด อ๋อ ผมได้นี้แหละต่อไปก็ลาบาดอนนั่นแหละ ถ้าไม่ติดที่คนดูโดน <laughs> เออก็จริงเหรอเหี้ยแบบเป็นคนดูไงเราเล่นกับคนดูเราก็เลยแบบป่วนได้เล่นเอาสนุกสนุกได้ครับแต่ถ้าเล่นคนอื่นเราไม่กล้าเล่นอย่างนี้หรอกเราไม่รู้ใครเป็นไงไงแต่ถ้าแบบเป็นคนดูที่แบบดูเราประจำเขารู้แล้วเราแบบเราแบบเราสไตล์ประมาณไหนอะไรเงี้ยเออก็เลยเล่นได้
Hello, motherfucker.
กูไปด้วยกูไปด้วย อ้า <laughs> ไอ้เหี้ยไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะยีไปแล้วว่ะกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป เอ้าไปไหนวะ อ๋อมีดมาตกตรงนี้ไอ้ผมก็ว่าอยู่มีดมีดมีดหายไปไหนวะ เอ้ยลาไม่ทัน สวย เกมหน้าเราเล่นตัวอะไรกันดีคนดูเออเผื่อได้สักสองคลิปวันนี้ <laughs> เอาแต่โอโอ้โหจัดไปดีจัดไปดี จัดไปดี <laughs> มันขิงเมใจกูอะ เมใจดีรออะไรไม่ออกไม่ออกไม่ออก <laughs> ไม่ออกหรอก <laughs> ไปไปเนี่ยวิ่งไปเลยเนี่ยยามึนๆอ่ะป่ามึนๆเนี่ยวิ่งไปเลย เอาดิ โอ้โห เหี้ยโดนซีซีจนหายใจไม่ออก
Five minutes later.
มันไม่เอาอ่ะจานมันไม่เอาอ่ะโถ่เอ้ยไม่เฟี้ยว ไปเด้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 เราเอ็นเลยเฮ้ยงองแงอยากเปลี่ยนตัวเล่นแล้วเนี่ยสิบหกคิวอะพอแล้วเยอะแล้วไปตัดคลิปได้แล้ว โอ้โหแม่เย็ดแม่งสมัยเราเลย เราสองคนก็ไหวไปไปโอ้โหกระจอกจัดเลยกระจอกเกินไอ้เหี้ย
Hello.
โอ้ มายุ่ง ใหม่ กะ หนึ่ง สี่ ร้านหน่อย เสียใจว่ะอยาก <laughs> โอ้มันเลยไม่เท่เลยมันกลายเป็นสองสี่อ่ะถ้าเมื่อกี้นะแต่เนี่ยผมหนึ่งสี่หล่อๆไปเลยนะคนดูเมื่อกี้เนี่ยคือตอนผมคอมโบอ่ะผมกดทุกปุ่มเลยแบบปั๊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 บอย่างนี้เลยผมกดผมกดอย่างนี้เลย <laughs> โคตรเหี้ยเลย
Let the bloodshed begin.